ร้อยสิบไอ้นี่นาย อาจุบเลยตกช่างมันจุบเลยเอามา เอาคลุม อันนั้นนายเลยจับคลุม ฮะ เอาน้ำมาเทอีกแล้ว
จะไม่มันเป็นพลาสติกด้วยแต่
พลาสติกพลาสติกแต่เราอยากให้มัน ถ้ามีไฟมันหา มันไม่ทันเหรอ ฮะช่วยไม่ได้เลยนะเรามาช้า รุ่นไหนนี่ นั่นนะไอ้นุ่มร้อยยี่สิบห้านี่ ต้องเสียดายมัน มันพลาดไปแล้ว สงสารว่ะเมื่อกี้ถ้ารู้ทันมันมันมีกระสอบข้าวอยู่นะแต่ทำอะไรไม่ได้ มันเดินมาไกลเกิน เอากระสอบข้าวชุบน้ำแล้วก็ช่วยได้ แต่น้ำก็มีใกล้นะถ้าเรารู้กัน พวกเรา
เดียวเองนะผมปึ๊บปึ๊บเลย
น้ำ น้ำมันไง
ครับบินซินด้วย
น้ำมันท่วมนะครับรู้สึกว่าน้ำมันท่วมแล้วมาโดนหัวเทียนเนาะพุบเดียวเลย
ไม่คาบูมันหลุดออกมา
อ๋อครับเออ
คาบูน้ำมันหลุดออกมาดิ
โอ้ครับผม
น่าจะโดนหัวเทียนอะไรนี่
นั่นแหละ เวฟร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกใช่ไหม
ใช่นะครับ
หัวแหลม
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับใกล้ร้านเลยแต่แต่เรามัวเราปิดร้านแล้วล่ะ
รถกูไฟไหม้วะอยู่หลังวัดตะดานไหม้หมดเลย
พอกำลังปลูกกล้วยก็เลยเห็นครับเลยวิ่งมาแต่ไม่ทันแล้ว
เออเนี่ยไหม้หมดเลย น้ำมันลงคาบู น้ำมันมันลงตรงหัวเทียนไหม้หมดเลย
น่ะตรงนี้พอดีเลยเนี่ยสระน้ำ
มึงมาดูอ่ะ
มันก็แป๊บเดียวนะ
อยู่หลังวัดตะดาน
เร็วมาก
แป๊บเดียวผมมาผมขี่ตามตูดน้องมา
ไหม้อยู่เนี่ย
อันนี้เจ้าของครับทางทางนี้เป็น
นี่แหละครับ
อยู่หลังวัดตะดาน
เจ้าของครับไอไอ
ไม่รู้จะให้ติ๊กไปส่งบ้านไหนแต่รถมันไหม้หมดแล้ว
เฮ้ยใช่ที่เองเปลี่ยนยางเมื่อกี้ไหม ที่เปลี่ยนประเก็นท่อเมื่อกี้นะโอ้ อ่าเมื่อวานก็มาเปลี่ยนยางที่นี่แหละครับแล้วตอนสักครู่ก็มาเปลี่ยนประเก็นท่อ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้มาวิ่งมาไม่ทัน พอดีเราปิดร้านแล้วเลย พวกนี้ก็ไม่ตะโกนอะไรสักนิดเลยแบบดับแบบเงียบๆ
นี่รถนี่มีนะ
เข้าเถอะ
โอ้ มาแล้วนี่
มาแล้วรถดับเพลิงมาแล้ว งานมาแล้ว ดับไปเราก็ได้ใส่โครงได้อะไรไป ไอ้หนุ่มเองบ้านไหนนะ
พวกย่างครับ
อ๋อคงอย่างมาทำประจำนะเนาะ
ไปผมไปแล้วครับ
อ๋อ อ่าครับมาแล้วเมือง
ตาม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 
สองเมืองจัดให้ เอง เอานะครับดับแล้วก็ไม่พอ
มันอยู่ตรงน้ำมันอ่ะเนาะ ใจเย็นๆเนาะใจเย็นๆรถยนต์เขาใจ
ไปเอาอีกครับ หมดหมด ถังดับเพลิงมาฉีดแล้วหมดเลยครับ อ่าสำเร็จ นายเองสงสงสารรถไหม เออขับมาวันนี้ก็ทำให้ไปยุรยก แต่ได้หรอกเดี๋ยวค่อย เอาโครงมาทำใหม่เนาะ ทำสีใหม่แล้วก็ นี่จานนี่นะเจ้าของนั่งซึม ครับนั่งนั่งอยู่นั่น อ่าฉีดน้ำต่อนะครับตอนนี้ให้มันดับสนิท นาย นายเอาไปเก็บนู่นก็ได้นี่ เอ็งมีเพื่อนมีอะไรมาเอามาหรือเอาไปเก็บก่อนไหม
มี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 
เอองั้นก็เอา เอาเอาเอารถยนต์มาใช่ไหม ฮะ เอออย่างนั้นก็ไม่เป็นไรถ้ามีก็ฝากได้